สาธุ สาธุ สาธุครับ วันนี้ผักฒผู้เฒ่านะครับ ได้มีโอกาสมานมัสการไหว้พระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนมทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนเคยจะใช้ธูปเทียนนะครับ มาบูชาใกล้ๆองค์พระธาตุ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ใช้แต่ดอกไม้นะครับ หรือพานดอกไม้แทนนะครับ ผู้คนก็รู้สึกว่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็องค์พระธาตุก็ยังความสงบร่มเย็นให้พี่น้องชาวไทยและชาวลาวอยู่นะครับ บรรยากาศวันนี้วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 ก็คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับวันนี้ แต่ก็มาทำบุญกันเยอะนะครับ แต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกว่าเดิมขึ้นนะครับ บรรยากาศรอบๆ